กระจกเงาที่สะท้อนให้มนุษยชาติได้เห็นวิถีชีวิตของมนุษย์ ในแต่ละชุมชน แต่ละเชื้อชาติที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต ถึงปัจจุบัน เรียกว่าวัฒนธรรม ลำนาวาแห่งเรียกอและ วัฒนธรรมในแต่ละกลุ่มชนย่อมมีความแตกต่างกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศ ภูมิประเทศ และสภาพสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน แต่ทั้งสิ้นย่อมเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่มีคุณค่าต่อชนรุ่นหลัง ภาคใต้มีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ของชาวไทยพุทธ และชาวไทยมุสลิม มีวัฒนธรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเชิดหนังตะลุง การรำมโนรา รวมทั้งสิ่งก่อสร้างต่างๆ เช่น มัสยิด วัด โบสถ์ เป็นต้น สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ประกอบด้วยจังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาส เป็นจังหวัดที่อยู่ทางใต้ของประเทศไทย และมีพรมแดนติดต่อกับประเทศ สหพันธรัฐมาเลเซีย ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว มีวิถีชีวิตคล้ายคลึงกัน ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งที่กลายเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น คือการที่ประชาชนส่วนใหญ่ ถึงร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากประชากรทั้งหมด หกสิบห้าจุดสี่ ล้านคน นับถือศาสนาอิสลาม เรือกอและเป็นวัฒนธรรมทางศิลปกรรมของกลุ่มชนพื้นบ้าน ที่สามารถสะท้อนการแสดงออกซึ่งวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ผสมผสานหลายวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ฉะนั้นจึงนับได้ว่า เรือกอและเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ทรงคุณค่าแก่การสืบทอดต่อไป